ครับ ครับ ล่าสุด โอ้ยไร้สาระพี่ขายน้ำพริกดีกว่าน้ำพริกฝีมือแม่นะฮะติดต่อได้ IG ผมครับอาร์ต พศุตม์ครับ
จริงๆแล้วหลังจากที่โพสต์ข้อความนั้นไปมันเป็นยังไงบ้างพี่
ไม่เป็นไงอะครับ ผมรู้สึกว่า คนที่มาที่บอกครับคนที่มาคอมเมนต์ต่างๆครับ มีตัวตนเปล่าไม่รู้อะ ไม่ซีเรียสเลยครับคำคนจะบอกว่าอาร์ตซีเรียสเหรอไม่ซีเรียสเลยขายน้ำพริกกันดีกว่า
แต่มันก็จะมีทางด้านดีแล้วก็ไม่ดีด้วย
90% ครับที่ ผมบอกว่าผม เป็นคนไทยคนหนึ่งที่อยู่บนประเทศไทยแล้วสำนึกบุญคุณดีกว่านะครับ
แล้วอยากบอกอะไร
ใครผมบอกว่าผมไม่ได้ว่าน้องตอน The Voice ผมก็เชียร์เขา ดูสิครับน้องเราไม่เพราะจะตายถูกไหมครับจะไปว่าน้องทำไมเขาเป็นผู้หญิงด้วยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง หลายๆคนรู้อะครับว่า เราคนไทยอะนะครับกินน้ำพริกดีกว่าครับผม
คือข้อความนั้นไม่ได้มีเจตนาที่จะโยงไปหาอิมเมจใช่ไหมฮะ
อะไรนะฮะ
ไม่ได้มีเจตนาที่จะแบบ
อิมเมจค่อยว่าอะไรผมไม่รู้เลยเอาจริงๆ
เออ
แล้วโยงผมไปเนี่ยผมงงมากเลยอะชวนอิมเมจไปกินน้ำพริกดีกว่าครับ
กลัวน้องเข้าใจผิดไหมพี่อาร์ตกลัวน้องเข้าใจผิด
ฮะ ไม่ โอ้ยผมไม่กลัวเข้าใจผิดแล้วครับผมแสดงออกอยู่แล้วผมรักชาติมานานมากแล้วอ่ะ
อืมอืม
คนที่ว่าผมอ่ะตอนในหลวงสวรรคตไปทำอย่างผมหรือเปล่า
อืม
นะครับก่อนตอนที่คนไทยเดือดร้อนอ่ะ ไปทำเหมือนผมหรือเปล่า หรือมีแต่อยู่หลังคีย์บอร์ดครับนะฮะนะครับชวนมากินน้ำพริกดีกว่าครับผม
เอออยากบอกอะไรน้องไหมถ้าแบบน้องก็รอ
ถ้าเข้าใจผิดนะครับขอโทษด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมสั่งน้ำพริก IG ผมนะโอเคครับผม
เดี๋ยว
แต่พี่อาร์ตแต่พี่อาร์ตพอทราบข่าวบ้างไหมฮะ
ครับ นะ ทราบข่าวว่าน้ำพริกขายดีมากเลยครับทราบข่าวมาครับน้ำพริกขายดีมากเลยครับนะครับฮะ
หลังจาก
โดนปั่นกระเทียมพริกน้ำหอมโดนปั่นอยู่แล้วครับเป็นน้ำพริกครับ
ไม่อะพี่อาร์ตแบบไม่อยากพูดเพราะกลัวโยงดราม่ามากกว่านี้อะคะหรือยังไง
โดนดราม่าคืออะไรครับ
คือแบบคนอื่นเอาไปโยงดราม่ามากกว่านี้อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ดราม่าสิครับ Love Score Love Score นะครับรักเก็บแต้มน่าดูมากเลยนะครับ
เนี่ยนะ
พี่อาร์ตเอาจริงๆเหมือนพี่แท็กเขาก็โดนด้วย
ผมครับ ไม่ดีกว่าเรารักกันดีกว่าครับผมบอกตลอดครับเหมือนที่ในหลวงรัชกาลที่9เราบอกครับ ไม่เคยบอกให้มารักผมแต่อยากให้รักกันเองครับนะครับอย่าโยงกันไปเยอะใหญ่โตเลยครับจริงๆนะครับรักกันดีกว่าครับอย่าหาเรื่องที่มันแบบ
อืม
ทำให้คนไทยแตกกันเลยดีกว่านะครับ ประเทศไทย มันเป็นแบบนี้มานานแล้วอ่ะคือผมอยากเป็นคนรุ่นใหม่ที่อยากให้คนไทยรักกันนะครับอยากให้ สามัคคีกันเหมือนเดิมดีกว่าอย่าโยงประเด็นคำพูดเล็กๆน้อยๆนะครับแล้วก็ เรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้คนไทยแตกกันอย่าปลุกประเด็นกันดีกว่านะครับแค่นั้นเองผมเวลาผมโพสต์ ผมไม่เคยเป็นบุรุษนิรนามหรือสัมภเวสีต่างๆนะครับผมคืออาร์ต พศุตม์
อืม
โพสต์ IG ส่วนตัวผมตลอด นะครับคนที่มาว่าผม ปิดสาธารณะตลอดผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับซื้อน้ำพริกดีกว่านะครับผม ซีเรียสไหมครับไม่ซีเรียสโหไม่งั้นจะขายน้ำพริกขนาดนี้เหรอพี่ <laughs> ซีเรียสทำไมอ่ะพี่ ครับ ต่อ น้ำพริกขายดีไม่ต้องถาม
ไม่กลัวแบบคนมองว่าเออเราโหนกระแสใครเป็นกระแสอะไรแล้วมาแบบ
ผมไม่เคยโหนกระแสใครอยู่แล้วครับทุกวันนี้ก็ไม่ดังแล้วไม่รู้จะโหนทำไมครับครับ
ถ้าไม่ดังไม่มีใครดังอะนะ
อะไรนะครับ
ไม่ถ้าพี่อาร์ตไม่ดังไม่มีใครดังอะนะ
นี่จ้างแล้ว Love Score ครับรักเก็บแต้มน่าดูมากครับ18 มกราเจอกันครับ
ค่ะ
ครับ
เห็นทองเส้นเบอร์เริ่มเลยตรงคอยังไงเอ่ยเห็นพาคุณแม่ไปซื้อด้วย
อะไรนะฮะ ทองปลอมพี่
อืม
อะไรนะฮะ
เห็นพาคุณแม่ไปซื้อด้วยใช่ไหมพี่อาร์ต
ไม่หรอกเป็นการเก็บตังค์มากกว่าครับแล้วก็ทุกวันนี้ตังค์อยู่ในตัวมีอยู่เท่าไหร่เนี่ยไม่รู้เลยครับอยู่ที่แม่หมดครับก็มีอะไรก็ส่วนใหญ่จะเก็บเพราะไม่มีตังค์ครับเลยซื้อ ถ้ามีตังค์คงไม่ซื้อ
ในโอกาสพิเศษอะไรไหมคะ
ไม่มีครับอยากซื้อให้ก็ซื้อครับ
เป็น
ทุก
คุณแม่
เพราะน้ำพริกขายดีจัดเลยไหมพี่อาร์ต
ตังค์ผมล้วนๆเลยไม่เกี่ยวกับน้ำพริกแม่เลย
ค่ะแล้วน้ำพริกนี่เป็นไงคะส่งเหนื่อยเลยมะ
ครับ น้ำพริกตอนนี้จริงๆผมไม่ค่อยเหนื่อยครับเพราะว่าผมจะมาอยู่วงการอยู่ในการแสดงซะเยอะครับส่วนใหญ่จะเป็นแม่ตอนนี้แม่ค่อนข้างจะเหนื่อยเพราะแต่แม่ก็ให้หลานมาช่วยแล้วฮะตอนนี้ครับ ก็ดีขึ้น ดีขึ้นเรื่อยๆดีกว่าครับอย่าบอกว่าขายดีมากๆเลยดีกว่าเอาเป็นว่า ทำผมความคิดแรกที่ทำก็คือให้แม่แก้เบื่อ ก็ให้แก้เบื่อได้แล้ว
และตัวตอนนี้แม่เริ่มเบื่อยังพี่
ตอ นนี้สั่งได้ครับ <laughs> สั่งยังได้อยู่ครับฝีมือแม่นะครับ IG ครับผม
กะแบบเป็นจริงเป็นจังเลยไหมครับพี่
ไม่ครับจริงๆแล้วก็เอาเป็นว่า ให้แม่ทำ เพราะว่า เขาไม่มีอะไรทำมากกว่าตอนนี้ครับเพราะว่าเราเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่มาที่บอกเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่มา15 ปีแล้วอะแล้วเขาก็เบื่อที่เขาจะทำเบื่อที่แบบอยู่เฉยๆทำอะไรนู่นทำนี่ก็หาอะไรเขาทำนะครับก็สนุกดีเมื่อยไหมครับเดี๋ยวถือให้
ไม่อยากเปิดหน้าร้านอะไรอย่างเงี้ยหรอ
ตอนนี้เปิดแล้วครับตอนนี้เหมือนว่าไปรับที่มหาชัยได้แล้วเพราะว่าเปิดอยู่ที่มหาชัยครับ ใช่ครับเดี๋ยวช่วยถือให้มาเมื่อยป่ะ ดูจะเมื่อย สาขาแรกเลยหรือเปล่าสาขาแรกพอแล้วสาขาเดียวพอแล้วนะครับตอนนี้ก็เป็นกระจายส่งตามร้านอาหารที่รู้จักอะไรอย่างเงี้ยครับ
จริงๆแล้วพี่อาร์ตเป็นห่วงไหมครับว่าแบบกลัวคุณแม่แบบจะเหนื่อยเกินไปอะไรเงี้ย
กลัวไหมว่าเหนื่อยเกินไปบอกแล้วครับว่าถ้าวันไหนอาร์ตเห็นแม่เหนื่อยเกินไปอาร์ตให้แม่หยุดทำนะ
อืม
บอกแล้ว
ซึ่งแม่โอเค
นะครับ แม่โอเคครับแม่โอเคคือถ้าแม่มาตึกก็ประมาณสัก 11 โมง 10 โมง ถ้า 6 โมงเย็นแม่ยังไม่ถึงบ้านคือผมบอกว่าไม่ให้ทำแล้วเพราะจริงๆจากบ้านมาตึกครับ5 นาทีเอง
อ๋อ
ใกล้มากใกล้มากแต่ว่าถ้ามันเหนื่อยเกินไปเราเห็นว่าแม่ยังทำคือช่วงแรกๆต้องบอกว่าบางทีอ่ะเที่ยงคืน ทำส่งเงี้ยเที่ยงคืนครับแล้วก็ แม่ถ้าแม่เป็นแบบนี้อันไม่ให้ทำแล้วนะอาสงสารแม่อันไม่ให้ทำนะครับเมื่อยไหมเธอมาให้
ต้องหา เพิ่มไหมอ่ะ
มาถือให้
พี่อาร์ตแม่ต้องหาลูกมือเพิ่มไหม
อะไรนะฮะตอนนี้มีช่วยอยู่
มีแบบลูกมือ
2-3 คนครับส่วนใหญ่จะเป็นหลานเป็นอะไรก็ คือไม่ได้จ้างคนอื่นคือเราอยากให้ มันเป็นครอบครัวในธุรกิจครอบครัวดีกว่าเรารู้สึกว่าแต่มันมีคนที่มาช่วยทำก็คือ
ครอบครัว
ข้างตึกเนี่ยเขาจะมีแม่แล้วก็แม่มาช่วยทำแต่เราก็ให้เงินเดือนเขาอะไรเงี้ยครับ ครับ ผลตอบรับดีครับผมนะครับอย่าโยงใยนะครับสั่งน้ำพริกดีกว่าครับผม